เกKaset5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
อ่าฮะอ่า
YouTube ทุก YouTube ที่เกี่ยวกับมะม่วงเนี่ย
อืม
มั่นใจว่าดูเกือบครบทุก YouTube แล้ว หนังสือที่เห็นวางที่ไหนหน้าปกเป็นรูปมะม่วง
อ่าอ่าอ่า
อ่านมาทั้งหมด
เกKaset 5G podcast ในตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงเก่งแห่งบ้านวังน้ำบ่อ เจ้าของสวนรวงทอง ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เกษตรกรชาวสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง อันลือชื่อเรื่องความแกร่ง ฉลาดรอบรู้ คุณชลธิชาช่างประดิษฐ์ ผู้ที่เริ่มต้นกับการเกษตรที่เรียกว่าศูนย์ค่ะ
Kaset 5G podcast นะครับวันนี้เรามาพบกับคุณชลธิชาช่างประดิษฐ์นะครับเจ้าของสวนรวงทอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียกพี่ชนได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
พี่ชนเล่าประวัติของพี่ชนก่อนจะมาเป็นเกษตรกรให้ผมฟังนิดนึงได้ไหมครับเชิญเลยครับ
ประวัติของพี่ใช่ไหมคะ พี่ก็เป็นคนที่นี่แหละค่ะ เป็นคนบ้านวังน้ำบ่อตำบลไทรย้อย
ครับ
อำเภอเนินปาง จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะคะ
ครับ
ไปเรียนในเมืองพิษณุโลกนะคะจนจบวุฒิปวส
ครับ
บัญชี
อ๋อจบบัญชี
ใช่ค่ะ จบบัญชีจากนั้นก็ไปทำงานในกรุงเทพ
ครับ อ่าฮะ
นะคะ เริ่มแรกก็ไปทำงานกาเมนต์
การเมนต์โอเค
เป็นเกี่ยวกับผ้านะคะ
ครับครับ
แล้วก็ทำได้ปีเดียว
ครับ
นะคะ ก็ออกไปทำคอนโดนะคะ
ไป
ไปทำเป็นพนักงานบัญชีค่ะ
อ๋อที่
ค่ะ ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะคะ
โอเค ครับ
ทำไปทำมานะคะ จนถึง เป็นพนักงานขาย
ฮะ
ค่ะ
<chuckles>
ก็แบบชีวิตผกผันไปเป็นพนักงานขาย
บัญชีไปขายด้วย
ไปขายค่ะตอนหลังไม่มีพนักงานขาย
ครับ อืม
ก็ไปขายด้วยนะคะ
ครับ
ตอนไปขายเนี่ยก็คือให้ประสบการณ์หลายหลายอย่างมากๆค่ะ
ครับ เช่นอะไรบ้างพี่ อะไรบ้างครับ
ตอนขายเนี่ยคอนโดอยู่ที่ถนนสุรวงศ์อะนะคะค่ะ
ครับผม
อย่างเช่นการขายเนี่ยเราทำให้รู้ว่าทำยังไงเราถึงจะขายได้
อืม
จากประสบการณ์ในการทำงานในด้านอสังหาริมทรัพย์
ครับ
30 ปีที่อยู่
ครับ
ที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
ครับ
ทำให้รู้ว่าถ้าบ้านเนี่ยราคาบ้านหรือคอนโดราคาเท่าๆพื้นๆเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังมีเหลือในสต็อกเยอะ
อ๋อแสดงว่าขายไม่ค่อยได้
ขาย คือขายได้เรื่อยๆอะค่ะขายได้เรื่อยๆแต่ถ้าเป็นคอนโดหรือบ้านที่มีราคาแพง
อ๋อขายได้เรื่อยๆอะฮะ อ๋อหรูๆเลย
หรูๆเลยแพงๆเลย50
ครับ
ล้าน
ครับอืม
ขายดี
อ้าว
ขายดี
อืม มันทำไมเป็นอย่างนั้นพี่ชน
ขายดีขายหมดไม่พอขาย
อืม อืม
เพราะว่า คือจริงๆการขายเนี่ยพอมองปุ๊บเนี่ยสวยชอบ
อืม อืม
ราคาแพงเนี่ยทำไมถึงแพง
อืม
นะคะต้องมีสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะ
อืม
ค่ะเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า
อืม
ค่ะ
ทำอยู่นานไหมพี่
พี่ทำงาน จากบ้านบ้านนาเนี่ยนะคะไปทำงานเมืองหลวงเนี่ย
อืม ครับ
รวมก็ประมาณ30ปี
30 ปี
ใช่ค่ะ
โอ้โฮไปอยู่ที่กรุงเทพ30 ปีเลยแล้ว
ใช่ค่ะตั้งแต่อายุ20นิด
อ๋อแล้วยังไงนึกยังไงถึงกลับมา
กลับมาพี่มีลูกสาวคนเดียวนะคะลูกสาวก็จบบัญชีเหมือนกันอยากให้จบเหมือนกัน
ทำ ครับ ครับ ครับ
พอจบแล้วเนี่ยเขาก็ไปทำงานบริษัทฝรั่งนะคะต่อมาเขาก็แต่งงานไปอยู่ที่อเมริกา
ครับ อืม อ๋อไปอยู่เมืองนอก
ใช่ค่ะไปอยู่เมืองนอกก็เลยพี่ก็เห็นว่าเอ๊ะลูกไปอยู่เมืองนอกแล้วแล้วพี่เองก็ทำงานที่ค่อนข้าง
ครับ ครับ อืม
work hard อะทำงานหนักมากๆที่นั่นนะคะตื่นตี
อาๆ ครับๆครับ
4ตี 5ทำงาน
อา
เลิกทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม
คนบางกอกเนาะ
ก็ คนบางกอกใช่ค่ะทำงานเยอะก็เลยคิดว่าเอ๊ะถึงเวลาที่เราควรจะหยุดงานที่นั่นแล้วเราก็ไม่ได้มีความเป็นห่วง
อืม ครับ อาลูกๆแล้วอาครับ
ลูกแล้วใช่ค่ะก็เลยกลับมาอยู่เพราะว่าที่เนี่ยมีแม่
อะฮะ
อยู่ที่นี่
ครับ
จริงๆในการวางแผนของพี่เนี่ยก็วางแผนไว้ว่าจะเลิกทำงานสักตอนอายุประมาณ50อย่างเงี้ยค่ะใช่เลิกทำงานแล้วกลับมาอยู่บ้าน
ครับ อ๋อพี่ชนมาอยู่ตั้งแต่อายุ20ต้นๆเกือบ
ใช่ค่ะ
มาถึง50
ใช่ค่ะถึง 50
30 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ30ปีที่อยู่ที่นั่น 50เศษๆใช่ค่ะก็กลับมาอยู่บ้านมาดูแลแม่
ก็คิดกลับบ้านเลย อา ครับ อาครับ
แต่ก่อนกลับมาพี่ก็ เดี๋ยวกลับมามันจะไม่มีอะไรทำเนาะ
ครับ
เนื่องจากครอบครัวเนี่ยก็จะมีที่ดิน
ครับ
ที่ปลูกยูคาลิปตัส
อาๆๆ
ปลูก พืชล้มลุกอยู่
ครับ
ก็เลยใช้20ไร่
อะฮะ
เปลี่ยนใหม่
ครับ
มาปลูกมะม่วง
อ๋อเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนค่ะ
อืม
ปลูกมะม่วงเนี่ยคิดไหมว่าปลูกไปทำอะไรไม่ได้คิดเลยเห็นเขาปลูกก็ปลูกตามๆกัน
อ้าว อ๋อไปแล้วไปเรียนมีความรู้ทางด้านเกษตร
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีแต่คิดว่าตัวเองเนี่ยไปทำข้าวโพดไปทำมันสำปะหลังอะทำไม่ได้
แล้วทำยังไงพี่ เออ
ปลูกผลไม้ดีกว่าปลูกแล้วยังไงเขาก็ยืนต้นอยู่
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องเหนื่อย
ถ้าข้าวโพดมันสำปะหลังมันต้องทำทุกปี
มันต้องทำทุกปีแล้วไม่เคยทำมาทำไม่ได้แน่นอนแต่สวนผลไม้เนี่ยเอาไว้เดินเล่นเอาไว้
อ๋อ อา
รีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยได้
อาๆๆแล้วไปไงต่อเป็นไงต่อ
ทีเนี้ย ทีนี้ในพื้นที่เนี่ย เราก็มีการจัดการเรื่องพื้นที่นิดนึงด้วยว่าพื้นที่ของเราเป็นหินเป็นส่วนใหญ่
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเป็นหินเป็นส่วนใหญ่ทีเนี้ย เราปลูกเสร็จแล้วก็ปล่อย
อือๆๆ
จน5ปีจนสักประมาณ4ปี3 ปี4ปีเนี่ยกลับมามะม่วงก็โตละ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะกลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
ค่ะ ก็พอ
อ๋อแสดงว่าพี่ชนมาปลูกมะม่วงก่อนที่พี่ชนจะกลับมาอยู่บ้าน
จะกลับ ใช่ค่ะวางแผนไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวไม่มีอะไรทำ
อ้อ อ๋อ อ๋อ work hard อย่างเดียวเลย
ค่ะ เดี๋ยวว่าค้านอย่างเดียวเลยแม่เขามีที่ไว้ก็ขอที่แม่นิดนึงมาปลูกบ้านรอไว้สำหรับที่จะกลับมาอยู่ที่นี่
โอเค เออๆๆครับ ครับแล้วเห็นบอกเมื่อกี้พี่ชนบอกว่ามันเป็นอะไรนะหินดิน
หินใช่ค่ะ
ดินเป็น
ด้วยพื้นที่ดินส่วนใหญ่ของวังน้ำบ่อเนี่ยนะคะจะเป็นหินดานเป็นดินดานอย่างมะม่วงแปลงนี้เป็นแปลงหลังบ้านนะคะจะเห็นว่าปลูกเนี่ยไม่ตรงแถว
ครับ ครับ อา อืม ครับ อาๆๆๆ
บางทีก็เว้นห่างมากๆเลยปลูกไม่ได้ค่ะเป็นแผ่นหินทั้งแผ่นเลย
<chuckles> อืม อ๋อผมนึกว่าไว้เตะตะกร้อ ไม่ใช่ใช่ไหม
แผ่นหินเลยค่ะปลูกไม่ได้
แผ่นหินอ๋อครับ
เราจะต้องปลูกมะม่วงกะล่อนก่อนกะล่อนป่า
อ๋อ แสดงว่ากลับมาก่อนกลับมาปลูกมะม่วงกะล่อนก่อน
ป ลูกมะม่วงกะล่อน
โอเคเพราะทำไมถึงปลูกมะม่วงกะล่อน
ปลูกไว้ ปลูกมะม่วงเพราะว่า เป็นหินเป็นส่วนใหญ่มะม่วงกะล่อนเนี่ยเป็นมะม่วงป่าเขาจะมีรากแก้วที่แข็งแรง
อืม อืม ครับ
พอปลูกมะม่วงกะล่อนไปสัก2 ปีเขาต้นโตพอประมาณเราก็เปลี่ยนยอดใหม่
ครับ อ๋อตัดต่อยอด
เปลี่ยนต่อยอด
เป็น
เป็นน้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อเป็นน้ำดอกไม้สีทองเลย
ใช่ค่ะเป็นน้ำดอกไม้สีทองเห็นไหมคะ2
อ๋อ
ปีผ่านไป
ครับ
กว่าจะน้ำดอกไม้สีทองกว่าจะโตมาอีก3 ปี
อืม อืม อืม
ใช้เวลา5 ปี
อืม
โดยทั่วๆไปการปลูกผลไม้เนี่ย2 ปี3 ปีเนี่ยให้ผลผลิตกันละเต็มที่แต่ที่สวนยังไม่ได้
ได้แล้วอา อืม
เพราะว่าด้วยเป็นหิน
มัน เป็นเป็นหินเป็นดินดาน
เป็นดินดานนะคะกว่าจะโตก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ
อือๆๆ ครับ อือๆๆ
ค่ะเพราะนั้นแล้วเนี่ยมะม่วง ที่สวนรวงทองหรือมะม่วงวังน้ำบ่อ
อืม
ตอนนี้เราเป็นวิสาหกิจชุมชนมีการรวมกลุ่มกันนะเราใช้ชื่อแบรนด์ว่าวังน้ำบ่อแมงโก้
ครับ อ้อครับ
ทำไมเราถึงใช้ชื่อแบรนด์นี้แล้วเรามีสโลแกนว่ามะม่วงดีมีทั่วไปถ้าหวานจับใจต้องไปวังน้ำบ่อ
อ๋อนี่คือสโลแกน
นี่คือสโลแกน
ของกลุ่ม
ของกลุ่มมะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อหรือโครงการเกษตรแปลงใหญ่มะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อ
อ๋อ ย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดหนึ่ง
ค่ะ
พี่ชนจบบัญชีไม่มีความรู้ด้านเกษตร
ไม่มี
แล้วมาทำเป็น กลุ่มรวมกลุ่มกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่
ค่ะ
พี่ชนไปเอาความรู้จากไหนมา
ไม่สัมผัสเกษตรเลย
อา
พ่อแม่ทำนาก็จริงแต่ว่าไปเรียนหนังสือแล้วไปทำงานกรุงเทพ
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปใส่ใจในงานตรงนั้นให้เต็มที่
อะฮะ
พอเสร็จปุ๊บวันหนึ่งที่เรากลับมา
อืม
ทำเกษตร
ครับ
ปลูกมะม่วงไว้ก็จริงไม่เคยมีเป้าหมาย
ครับ ไม่รู้
ว่าเราจะไปขายใครหรือปลูกทำไมปลูก
เออๆ อา
จะทำยังไงต่อไปแต่พอเรากลับมาปุ๊บโอ้โหมะม่วงต้นโตแล้ว
ๆครับ
อ้าวมีช่อเราจะไปขายให้ใคร
อา
มันเกิดคำถามว่า เอ๊ะแล้วทำยังไงดีในโซเชียลค่ะ
อะฮะๆ
YouTube ทุก YouTube ที่เกี่ยวกับมะม่วงเนี่ย
อืม
มั่นใจว่าดูเกือบครบทุก YouTube แล้ว หนังสือที่เห็นวางที่ไหนหน้าปกเป็นรูปมะม่วง
อาๆๆอะฮะ
อ่านมาทั้งหมด นะคะไม่รู้จักสำนักงานเกษตร
อา
ไม่รู้จัก NPK
อาๆๆ
ไม่รู้จักอะไรเลย
ครับ
เริ่มต้น จากศูนย์ทั้งหมด วันหนึ่งไปเห็นในโซเชียล
ครับ
ในกลุ่มที่ชื่อว่ามะม่วง
อืม
เปิดรับสมัคร ผู้เข้ารับการอบรม
อืม
ในการผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเพื่อการส่งออก
อ๋อ
เป็นเวลา5 วัน
เออๆ
นะคะโอ้โหรีบเลยสมัครไปปรากฏว่าสมัครในที่หลังเขา
อ้าว
ได้อบรม3 วัน
ที่ไหนที่ไหน
ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
อ๋อพิษณุโลกนี่เอง
พิษณุโลก
อ๋อ
ของจัดโดยท่านดร.พีรศักดิ์ฉายประสาท
อ๋อๆๆดรพี
ซึ่งในการใช่ค่ะซึ่งในการเข้าไปอบรมเนี้ยมั่นใจเลยว่าเราทำได้แน่นอนเพราะว่า
เพื่อนผม อืมๆ
ในการอบรมในครั้งนี้ทาง ทีมอบรมเนี่ยเขาได้เชิญผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญความเป็นมืออาชีพทั่วประเทศ
ครับ ครับ ครับ
มาให้ความรู้กับผู้รับการอบรม
อา
เพิ่งรู้ว่า สไปนีโทแลมเนี่ย
อา
กำจัดเพี้ยไฟได้เด็ดขาด
เดี๋ยว
เมื่อก่อนไม่เคยได้ยินมาเลย
เรียนบัญชีสไปมีตัวโปรแกรมรู้จักไม่รู้จัก
บัญชี ไม่รู้จั กสารเคมีใดๆไม่รู้จักทั้งสิ้น
อาอา
เพิ่งรู้จักงานนี้นะคะ
อืม
โอเคทางด้านวิชาการเนี่ยรู้แล้ว
ครับ
แต่คนที่แบบดูแลสวนตัดต้นไม้เนี่ย บังเอิญว่าเราโชคดี
อืม
มีคุณมานิตขลุ่ยนาคนะคะ
ครับๆอืม
กับคุณเรนูเนี่ย มาช่วยดูแลสวนให้เรา
อืม
ซึ่งสองคนเนี้ยเขาทำมะม่วงมา20 ปี
อ๋อ
20 ปี เขามีประสบการณ์มากมายทีนี้ชลธิชาได้วิชาการมาแล้ว
อา
ก็มาคุยกับเขาว่าเราจะทำแบบนั้นแบบนี้
อา
ก็มีบ้างที่เขาบอกว่าแบบนี้มันไม่ได้นะมันไม่ถูกนะมันต้องเป็นแบบนี้
มันไม่ถูก อืม
บางทีเราก็แบบ มีข้อที่ถกเถียงกันว่า
อาๆอืม
ต้องแบบนี้เขาก็บอกว่าต้องแบบนี้
อืม
ในที่สุดเราก็หาข้อที่ตกลงกันได้
อา
ปีแรกถือเป็นการทดลองไม่เป็นไรมาผสมผสานกันระหว่างมืออาชีพที่ทำมา20
ครับๆ
ปี
ครับ
กับชลธิชาไม่เคยทำมาแต่ชลธิชาอ่านมาเยอะมาก
อืมอือฮึ
ดู YouTube
อืม
และรับการอบรมมาจากมหาวิทยาลัยนเรศวร
ครับ
ปีแรก เรา ได้ผลผลิตมะม่วงที่มีคุณภาพทั้งสวน
อืม
ได้ ทางคุณสายันบุญยิ่งซึ่งตอนนี้เป็นนายกสมาคมนะคะ
อืม อืม
แล้วท่านก็ได้มาดู
อืม
แล้วก็แนะนำผู้ส่งออกให้เราก็คือบริษัทสยามเอ็กซ์ปอร์ตมาร์ท
ครับ
มาดูที่สวนบอกโอเคใช้ได้หมดเลย
อืม โอเค
มีคุณภาพ ทั้งหมดนะคะลืมเล่าไปช่วงหนึ่งนะคะว่าตอนที่ศึกษาจาก
อืม
YouTube
ครับ
ต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะขายได้ราคาเนี่ยต้องขายส่งออก
อา อา
ทำยังไงถึงจะได้ส่งออกก็ต้องไปหาอีกว่าทำไงต้องส่งออกเลยรู้ว่าต้องทำมาตรฐาน
อ๋อ
GAP
อ๋อ
GAP ไม่เคยรู้เลยเขาทำกันที่ไหนไม่รู้จักไปอ่านศึกษา
ไม่รู้จัก
GAP 8 ข้อ
อืม
ไปสมัครที่จะทำ GAP จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างดาวน์โหลดมาแล้วก็
อืม
ไปที่สำนักงาน
อ๋อ
เลยค่ะแต่กว่าจะเจอสำนักงานก็ไปหามาหลายที่ว่าเขาทำกันที่ไหนนะคะ
โอเค
GAP พร้อม
โอเค
ผู้สนับสนุนในการส่งออกพร้อมผลผลิตพร้อม
อืม อืม อา
คนที่ทำพร้อมเราก็ประสบความสำเร็จในปีแรกที่ทำมะม่วงนะคะได้ส่งออก
อ๋อ อันนี้ก็คือไปเอาความรู้องค์ความรู้จากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมารวบรวม
มารวบรวม
มาเข้ามา ทำเป็นสวนของเรานะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในต่อในตอนหน้านะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่า หลังจาก ได้รับความรู้แล้วเราพี่ชนเดินไปยังไงต่อเนาะ
ค่ะ
จนได้เป็น เกษตร ที่ส่งออกได้อะไรประมาณอย่างนี้นะพี่นะโอเคเนาะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผม
จากปีแรกที่เริ่มจากศูนย์ผ่านมาตอนนี้ก็ 6 ปีแล้วนะคะ ในแวดวงมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ยากที่จะไม่มีใครรู้จักเธอ เกษตรคุณภาพหญิงแกร่ง ชลธิชาช่างประดิษฐ์ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชลธิชาเจ้าของสวนรวงทองที่มาร่วมพูดคุยกับ Kaset 5G นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ